บูยบูเป็นจะสีแซ่บขนาดครับผมสวัสดีตอนเย็นครับสวัสดีตอนคลางครับนี่ละบูยออกเลาะทงเลาะทาหาใส่เบ็ดเหมือนกันนะ เป็นไงครับนะครับบ่าวเอกับพานเอครับผมเรามาปักเบ็ดพานเอมาดักนกครับผม <laughs> โอ้ยวันนี้ก็รอรอรอเหมือนเดิมครับผมเนาะ อันนี้ครับพานเอครับผมเนี่ยละ อ๋อไม่ใช่บ่าวเท้าเขาดิ <laughs> โอเคนะเราจะมาใส่เบ็ดเขาเรียกว่าปักเบ็ดนะครับนะโอ้ยคันขาคันขาคันแข้งครับผม นี่ครับพิกัดนาเฮียไกครับผมนี่ละลองดูมันจะได้หรือเปล่าครับนี่ละ ยางครับผมผู้ใดปิดไฟวะ ผู้ใดปิดไฟนี่โอ้ผมใส่แว่นตาดำครับโอ้ยหามเกินนะมันเป็นมุกครับมันเป็นมุก โอเคนะครับเราจะใส่เบ็ดปักเบ็ดนะครับเนาะ เอาเราจะเริ่มตรงนี้ครับนี่โอ้ยพุทธสีแซ่บแต่ว่า <laughs> ปาโท ไปไหนมาไหนใครๆต่อใครเรียกผมวิลลี่พอผมยกมือชี้ดูเหมือนศรรามตอนอายเคิร์ดไปเลยครับเฮ้ยไม่อย่าบอกเลยแต่ก่อนทำงานที่แกรมมี่ครับผม เป็นยามครับผม <laughs> โอเคหลังแรกครับโอ้ใส่แว่นตาดำทำทารอครับวันนี้แหละโอ้ยเป็นสีแซ่บกว่านะครับผม โอเคครับเราจะปักเบ็ดแล้วนะครับโอ้ผมขอ ปาโท หล่อกับพี่กับมาริโอเมาค้างแล้วครับผม หลังแรกครับนะโอ้ยหลังแรกแหกมาครับนาเฮียไกครับผมนะโอ้ยหยิบจอบมาทำกันเลยผู้สาว ผมจะขอปักหลังแรกทำนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเก่าครับผม นี่ครับเบ็ดนะโอ้ผู้บ่าวแนวแก้ครับผม เหยื่อเราจะใช้เป็นเหยื่อไส้เดือนครับนะโอ้นี่ครับ ตัวนี้มันเหยื่อไส้เดือนตัวนี้มันไดเอทมานะครับดูมันผอมได้ใจครับผม <laughs> โอเคเราจะเกี่ยวแล้วนะครับเนาะ เกี่ยวครับผมนี่แหละ มันทิ่มแทงครับผมนี่แหละ หลังแรกขึ้นนาเฮียไกลครับผมไปฝั่งนู้นเขาจะแพงนาครับผมไม่รู้ครับเรามาเปิดอารามมาฝั่งนี้ หลังแรกนะครับหลังแรกจะแหกหมาหรือเปล่าไม่รู้เรามาดูกันมาชมมาเชียร์มาชิมหมดแล้วครับผม แหวกครับเขาเรียกว่าแหวก แหวกหญ้าให้งูตื่นครับผมประมาณ ตกไม่เงงำหน้าครับผมนี่แหละตกขาเงงำหืมครับผม <laughs> จังไรวันนี้จิตแจ่มใสครับผม เดี๋ยวนะครับเสียบครับ โอเคครับนี่ครับ เราถ่ายให้ดูครับเนี่ยครับหลังแรกผ่านไปนี่หลังแรกแหกมันก็มีแล้วโอ้เดี๋ยว มันเด้ออย่ามาปูดช่วงนี้แย่ครับ ชีวิตมันแย่ครับถ้ามันมีแนวแก้มันก็แย่อย่างนี้เลยครับเนาะ โอเคหลังต่อไปครับเราจะไปครับเงียง เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย่อยบนครับอู้ทางครับน่ากลัวน่ากลัว เธอยื่นน้ำใสเย็นจอยเพื่อดับกระหายปะโท <laughs> โอ้นั่นนั่นนะผู้สาวสำนักร้องเพลงเป็นนี่ครับลองเล่นๆหัวตามสไตล์ผมเหมือนเดิมผม งามจนหมามอง เงินแงนมองนางฟ้าจำแลงขออนุญาตตั้งกล้องไว้ตรงนี้ครับแมะไว้กับงามไม่งานอะไรครับผม บุ้ย ปัดโธ่ เดี๋ยวขอใส่แว่นตาดำใส่เบ็ดกันนะครับนะ มันจะดูดีกัน ดูดีกว่ากันเยอะครับผม นี่ครับหลังที่ 2 นะ นี่ครับ ขออนุญาตเกี่ยวเหยื่อเลยนะครับ น่าจะเป็นเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับ ตัวนี้จะไดเอทมาเหมือนกันครับ ตัวผอมได้ใจผมเลยทีเดียว ผมทีเดียวเชียว นี่ครับ โน้ น่าจะมันครับ ตัวนี้น่าจะมันครับผม เป็นเหยื่อคุณภาพ เพราะเหยื่อเขาไดเอทมาครับ ตัวจะผอมครับ ลดน้ำหนักมาเรียบร้อยแล้ว พิกัด 30 ปอนด์ <laughs> ว่าแม่นครับผม หลังที่ 2 ครับเนาะ เบย หลังที่ 2 ครับ โอ้ย มันไม่เห็นหุ่งครับ มันไม่เห็นหุ่งหรอก ผมขอเอาแว่นขึ้นครับ ปาดโธ่ หล่อกว่าพี่กับมาริโอเมาค้างแล้วครับผม หลังที่ 2 ครับ ขอเสียบไว้ตรงนี้เนาะ โอ้ ดีสมฟังครับ เวลาผมไปใส่เบ็ดหน้าพันถือด้าครับ ผมโอ้โห ผมแพ้กับ <laughs> ว่าหลาปลาปานตอนนี้เหรอครับเนี่ย <coughs> จะเป็นหลังที่ 2 ครับผม นี่ละ หลังที่ 2 เราใส่ไว้ตรงนี้ก็ปักไว้ตรงนี้ครับผม โอเค เราจะเดินต่อไปครับผม เดินครับผม ย่างผมนี่ โอ้ ทางทุรักทุเลหน่อยนะครับเนาะ นี่นะครับ เพิ่นบอกผมขึ้นเฮือนพยาบาล <laughs> ผมบ่ฮู้ครับ โอเค หลังที่ 3 เราจะใส่ไป เดินไปเรื่อยๆ ครับผม <coughs> นี่รู้สึกจะเป็นนาเฮียไก่ครับนี่ นาไกสอนครับผม นาใส่ได้ครับ ใส่ได้ครับ ปักเบ็ดได้ <coughs> โอเค เราเดินตรงนี้ครับผม เราจะใส่ที่เดิมเดี๋ยวเนาะ ไม่เป็นไรหรอก ใส่พอได้อยากได้กินครับ พอได้แก้หามันถืกครับ ไปที่อื่นเพิ่นก็แพงนาคือกันคือผู้อื่นแหละครับเนาะ บ่ได้ว่าไผ ไม่ว่ากันครับผม อันนี้หลังต่อไปผม ตะเอ นี่ครับ ถ้าแพงบอกผมเลยนะ ผมยังอยากไปได้ครับ นี่ ไม่มีการลักใส่ มีแต่ลักหลับอย่างเดียวผม <coughs> ปัดโธ่ สีเสียไปเจ้าไหม เราจะเป็นหลังที่ 3 มันจะปักตรงนี้นะครับเนาะ เอ้ยเนาะ จะเกี่ยวเป็นเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับเนาะ ตัวเล็กตัวน้อยครับนี่ โอ้ ตัวนี้จะไดเอทมาเหมือนเดิมครับ ตัวผอมได้ใจผมเลยทีเดียวเชียวผม เกี่ยวเหยื่อผม นี่แหละ เล่นๆ หัวแล้วก็ถือด้ามผม <laughs> ตัวหลังที่ 3 ครับ เราจะปักไปแล้วเนาะ ไส้เดือนผมขอเด็ด ใช้มือเด็ดนะ แต่ปกติผมจะใช้ปากกัดครับ เว้ย ไม่ใช่แล้ว โอเคนะ มันไม่เห็นหุ่งครับผม ครับ <coughs> หลังที่ 3 ผมขอปักไว้ตรงนี้ครับเนาะ โอ้ ไม่คือ มันอันนี้ มันรกเกินไป ไม่คือครับผม หลังที่ 3 เนาะ ผมจะเดินมาตรงนี้ครับ หลังที่ 3 ขอเป็นตรงนี้แล้วกันครับ หลังที่ 3 เนาะ โอ้ ที่เก่าที่เดิมพุทธเจ้าเนี่ยครับเนาะ ไม่เป็นไรครับ ใส่ที่เดิมนี่แหละ เขาบอกว่าสู่ตัวดอกปลาเนาะ <coughs> กับหลังที่ 3 ตรงนี้ครับเนาะ นะ โอเคครับหลังที่สี่เราจะเดินมาอยู่หน่อยนึงครับผมโอ้มันตาดำกระตกดักโอ้แหงเทมาที่นี่ หลังที่สี่จะอยู่ประมาณแถวนี้ใส่ประมาณแถวนี้ครับ หลังที่สี่ขอเป็นตรงนี้แล้วกันนะผู้สาวซ่ำน้อย ครับอ๋อหลังที่สี่ตรงนี้เนาะ โอ้หาแพงน่าจะได้บอกดาจะหายผมนะครับบอกเลยครับอย่าด่าผมด้วยเดี๋ยวผมขึ้นเนี้ยพยาบาลเหมือนพ่อบอกเลยครับนะผมไม่รู้ครับผม นี่ละผลภาพผมใส่ผมก็ได้ใส่ครับผมนี่ละหลังที่สี่ครับผมเนาะ หลังที่สี่นี่ครับโอ้เหยื่อตัวนี้ไดเอทมาอย่างดีครับผอมได้ใจผมเลยทีเดียวเชียวผม นี่ครับโอ้ใหม่ๆครับสดสดร้อนๆนี่คลิกบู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 อ่ำจังหวัดซะเนาะ นี่ครับผมหลังที่สี่อยู่ประมาณนี้เนาะเนาะ ต่อไปครับผม หลังที่สี่จะไปเป็นหลังที่ห้านะครับโอ้ครับพันแท่นนะครับ หลังที่ห้าจะตรงนี้ครับเนาะ จ๊ะเอ๋ บู หลังที่ห้าครับผม ดูจะจอบบังคับกันได้หรอ หลังที่ห้านะครับขอเหยียบเส้นเดือนโอ้ตัวนี้ก็ไดเอทมาเหมือนกันครับพร้อมได้ใจผมเลยทีเดียวเชียวครับผม นี่ละเกี่ยวครับผม นี่ครับนี่ละ นี่ครับ นี่หนึ่งเมล็ด เราจะปักไว้เลยครับหลังที่ห้าเนาะ บุย เดินครับยาง หลังที่ห้าแล้วจะเป็นหลังที่หกใส่ไกลๆกันจังนะครับเนาะ เขาก็ใส่เหมือนขึ้นพอนี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หลังที่หกผมจะตรงนี้ โอ้เนาะ หลังที่หกเอาตรงนี้แล้วกันครับนี่ ที่เก่าที่ใหม่ก็คือกันนั่นแหละ ครับผม หลังที่หก โอ้ตัวนี้ได้ใจครับนี่แหละ หลังที่หกบูมันเนี่ยโอ้นะ หลังที่หกครับผมโอ้แต่สีแสบครับ หลังที่ 6 ที่ 6 นี่ครับ หลังที่ 6 จะเป็นตรงนี้กันนี่ ผมพอครับ เอาหกหลัง เอาเจ็ดหลังพอแล้วครับ หกหลัง เอาถึงตรงนี้พอครับเนาะ โอ้ ตอนนี้ครับ เลนี่ดีครับ ใต้ต้นไม้ครับ น่าจะโดนครับผม บื้ย ขออีกหลังหนึ่งตรงนี้ครับ ใต้ต้นไม้ครับนี่แหละ ขออีกหลังนะ ผู้สาวซ่ำน้อย บื้ย เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย ขอเป็นตรง โอ้ นี่ครับ หนู หนูก็มีครับ หนูนี่ ผมเห็นมาเหมือนแลนอยู่ บักอย่างหลายตัวครับนี่ หลังที่ 6 ผมขอเป็นเลตรงนี้ เป็นเลนี้ดีกว่าครับ น่าจะโดนครับผมนี่แหละ หลังที่ 6 ครับผม เลขที่ออก ไม่ใช่ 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 หลังที่ 6 ครับผม นี่ครับผม เบ็ดผมเนี่ย โอ้ เบ็ดก็จะเป็นไห้ครับผม <laughs> เบ็ดก็ขี้ร้าย แต่ว่าคนใส่บ่ขี้ร้ายเด้อครับเนาะ ดูตัวนี้ก็ได้ใจมันเลยทีเดียวเชียวครับ ไดเอทมาอย่างมากเลยครับเนี่ย ตัวผอมได้ใจครับนี่ แล้ว โอ้ เป็นตาสีเสีย โอ้ เป็นตาแซ่บครับ เป็นปลาดิครับ ผมเป็นปลา ผมมาแซ่บในตัวนี้ นี่ ต่อไป ลงแบบนี้ครับ แบบนี้ โอเค เราจะเสียบแล้ว เสียบหลุด เสียบหลุด ตั้งแปดเก้าทีครับวันนี้ละ โอเค นี่ครับ เจอจ๊ะเอ๋เห็นไหมครับ นี่หลังหนึ่ง เราจะพอครับ เราจะไปฝั่งนู้นครับผมนะ ไปยัง เราไปฝั่งนู้นก่อน โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ฝั่งนี้มันเป็นแต่เป็นแพงครับผม <laughs> ถือจมถึงแล้ว เราเดินไปฝั่งนี้แบบเนาะ อ๋อ นี่ครับ บรรยากาศตามคแลงบ้านไร่บ้านนาแล้วครับ นี่เปื่อยน้อยสุขสวัสดิ์ก็จะประมาณนี้ครับเนี่ย โอ้ ยังหมดแล้วครับนี่ หลังจากฝนตกรินก็ไม่ น่าจะตกรินนะ ฝนตกใหม่ๆครับนี่ละ มันก็จะเขียวขจีประมาณนี้ครับเนี่ย บู๊ เนี่ย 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 บู๊ย เนี่ย เนี่ย ปอโท พู้นแน่ โอ้ย เป็นจั่งใดครับ บ้านหมู่เจ้ามีบ่ บ้านตุข่อยมีได้นี่ นี่พุ้นแล้วล่ะ บู๊ย เบิ่งเด้อครับ เขาเรียกว่านกครับ นก นก พุ้นแล้วล่ะ ปลายางครับผม เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย <coughs> นี่ครับ เขาจะใส่ น่าจะใส่มื้อคืนแล้วครับ ไม่ต้องพี่นะ ถ้ามาดูไม่ผิด ถ้าผิดก็ไม่เป็นไรครับผม <laughs> เพราะผมเดาเอา เราจะย่างครับผม ย่างไปประมาณนี้แหละ โอ้ เจ้าใส่มื้อคืนบ่ มันคือมุ่นๆ นั่นนี่ <coughs> ถึงอ้ายสิเมาซุมื้อ ถึงมือสิกำตลอด โอเคครับ นั่นก็รู้จักทำมาหากินได้ครับนี่ล่ะ นี่ครับ อีแดงตาหวาน รถเดินครับ ดีกว่าเดินครับนี่ละ <laughs> รถผมของแท้โดนเชิดครับผม <laughs> ยาวสิตายนำแนวเดียวครับผม <laughs> พรากตรำไตร โอเค เราจะเดินครับผม ขอเดินไปฝั่งนู้นนะครับ ใส่ฝั่งนู้นครับ โอ้ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ได้ยินเสียงนกฮ้องครับนี่ เสียงเขียดก็มีครับผม โอ้ย บรรยากาศประมาณนี้ครับ เรียบนี้ละ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาก็จะประมาณนี้ครับเนาะ อ๋อ ไม่ติดหรูครับผม ไม่ติดหรู ไม่ติดรวย แต่ติดคนสวยครับผม <laughs> หามึงเอ้ยนะ พรากตำไตรครับผม ย่างครับผม นี่จะประมาณนี้ครับ เดินไปครับเนี่ย มีแต่เขาเจ้าใส่ไปแล้วครับมื้อนี้ ไปยังเข้ามาถมโศกครับผม โอ้ย เขาใส่มื้อคืนนี่ครับ คิดว่าด้วย เรามาถมโศกครับผม ไม่เป็นไรครับผม เขาบอกบ่สู้ตัวหรอกเนาะ <laughs> ดีกว่าไม่ได้มาครับผมเนาะ <laughs> ถ้ามาหลักถึงได้ ว่าจังๆ ครับผม <laughs> โอเคผม เราจะใส่ไปรอบๆ ริมนี้ครับผม เผื่อปลามันจะเหลือครับผม เหลือสักตัวสองตัวพอได้แก้ครับผม <coughs> ว่าจะเอามุมนี้ครับเนาะ นี่ครับ ขอเป็นมุมนี้แล้วกันครับผม แม่ ดูจะจับเบิ่งหำกันเด้อผู้สาว นี่ เห็นแล้วล่ะ ครับ หลังต่อไปครับผม รู้สึกจะเป็นหลังที่ 8 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีไม่กี่หลังครับผม หลังที่ 8 นะครับเนาะ เกี่ยวเหยื่อครับผม บู๊ ตัวนี้เป็นตาแซ่บแท้พวกเนี้ย เป็นเจ้าหวานครับพวกเนี้ย บู๊ พวกเนี้ย บู๊ นี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ เขาเรียกว่าอวบอัน ถ้าเป็นผู้สาวส่ำน้อยนี่ก็ไม่ใช่ผู้สาวส่ำน้อย รุ่นวัยกลางคน ผมน่ากินเหมือนกันผมเนาะ รุ่นนี้สะอาดครับผม <laughs> ต่อไปครับ เกี่ยวเหยื่อครับผม นี่ล่ะ โอ้ย ถ้าเป็นผู้สาวส่ำน้อยมันจะแหยดเยี่ยว มันไม่น่ารับทานเท่าไหร่เท่าที่ควรครับผม พูดแล้วล่ะ <laughs> โอเคหลังต่อไปเราจะเสียบไปกันนะ ขอไปตรงนี้แล้วกันครับผม นี่ครับผม จ๊ะเอ๋ นี่ครับน่าจะเป็นหลังที่8นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ครับหลังที่8นะตรงนี้เนาะ เราจะต่อไปครับเป็นหลังที่9นะครับเนาะเราจะยางว่าเป็นตะมือตกซ้ายใช่ป่ะนี่ ถ้าตกสายโทรศัพท์ผมตกน้ำนี่แล้วนะครับบุญเมืองมาถึงบ่มีเงินซ่อมได้ป่ะนี่ ช่วงนี้ยิ่งขาดสภาพคล่องครับผม โอ้นี่ครับวิทยาโอ้ย หลังที่5ผมขอไปตรงนี้แล้วกันเนาะ หลังที่9ครับหลังที่9ตรงนี้ครับบุย หลังที่9นะครับเนาะผมว่าจะเป็นหลังที่9บุย <laughs> หลังที่9ครับนี่แหละก้าวหน้าก้าวหลังก็จะไม่ใช่ก้าวไกลนะครับผม <laughs> หลังที่9ผมเนี่ย บู๊มันจะเสียบขนาดตัวนี้ไหม ถ้าเป็นปลาผมว่าเป็นตะวันครับนี่เนาะเป็นตะวันครับ บู๊ เด็ดครับผมเด็ดนี่บู๊เนี่ย <laughs> หลังที่9ผม นี่ครับหลังที่9จะประมาณนี้นะผู้สาวซ้ำหน่อยหลังที่9หลังที่9เนาะ เราจะต่อไปเป็นหลังที่10นะครับเนาะเราจะเดินครับยาง ระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะครับตอนกลางคืนนี่ไม่ดีครับเราต้องระวังครับผม อันตรายมีเยอะครับผม หลังที่ นี่หนังขึ้นเบิดแล้วนะผมขอตัวนี้สักหลังนะครับเนาะ ที่หนังคือบกนั่น ไม่เอาครับเอาดีกว่ามันนำมันบกครับเนาะ ยางผม โอ้ เอาขอไปตรงนี้หลังเนาะ โอ้ เดี๋ยวผมไปทางต่อไปโอ้นี่ครับไส้เดือนสวยๆครับเป็นน่ากินชิบหายเลยครับเนี่ย เกี่ยวครับเกี่ยวเหยื่อครับ บู๊มันจะเสียบขนาดวะ เด็ดครับผม จะขอใส่ไว้ตรงนี้กันเลย เราปักเลยนะครับเนาะ บู๊เสียงเขียดหอมไหมครับในเจ๊เจ๊เจ๊นะ เสียงเขียดร้องครับเนี่ยโอ้หลังที่นั่นจะเป็นหลังที่ 10 บ่ นี่ครับบูสาครับนี่เขาเรียกว่าสาครับนี่ละ เราจะมาลุยหลังต่อไปนะครับเนาะ รีบใส่รีบเมียเฮียนครับผม หลังต่อไปโอ้นี่ครับทางเป็นตะยานทำไมอันตรายงูเงี้ยคู่ขออาจจะมีอยู่นี่ละ มือลมเท่าไหร่ โอ้ ผมขอปักไว้ตรงนี้หลังหนึ่งครับเนาะ ดู เนี่ย บรรยากาศตอนแรงกับเสียงเขียดร้องรีดรัดรีดรัดครับเนี่ย นี่ครับหลังต่อไปผมจะปักไว้ตรงนี้ครับเนาะ โอ้ยขี้เดียมนะ เบ้ย น้ำตาหลุดปอกปอกยางเทียได้ป่ะทีนี้ เพิ่นเหลือล่ะ ตรงนี้ครับเราใส่ไปตรงนี้เนาะ เผื่อมันจะมีปลามากินให้ผมสักตัวนะครับเนาะพอได้แก่อยู่ด้วยเนี่ย โอเคเดินครับผม ผมขอตรงนี้สักหลังครับเนาะ ครับโอ้ย เด็ดครับผม ตรงนี้หลังครับ ของนะครับบัดนี้ นี่เบ็ดยุงนะครับบัดนี้ จังว่าควงบัดนี้ <laughs> เบ็ดยุงครับผมโอ้ยเนาะ เบ็ดทางนี้หน่อยนอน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  เราจะขอปลดเบ็ดก่อนนะครับเนาะมันเบ็ดยุงครับเบ็ดยุงเบ็ดยุงยุงมันยุงเส้นกันครับผม เอางี้ดีกว่า นี่ครับ หลังนี้ใส่ต่อไปครับ แล้วยุงไปก่อนครับผม มันจะเสียนาฬิกา โอ้ มันเสียเวลาครับผม เกี่ยวครับ โอ้ เนี่ย ครับ จะเสียบจนไปตำมันผมว่าไหม เด็ดครับผม เด็ดสระตีครับ เราจะปล่อยไว้ครับนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เบิ้งผมจะยามครับ ผมก็จะเบิ้งได้ปะ ตั้งกล้องอย่างนี้ได้ปะ ไต่กันผมจะไต่กระเทียบไปครับ หนึ่ง สอง ใส่สองหลังครับเนาะ นี่ครับ เกี่ยวเหยื่อ ใส่หลังเดียวเนาะ เอาหลังเดียวกับหลังเดียว หลังเดียวนะครับเนาะ หลังเดียวพอ ห่างเลยเนาะ เอาไปตรงนี้ครับนี่ นี่ครับ หลังเรียบร้อยผม ผู้ใดปิดไฟวะ โอเคเนาะ เริ่มจะได้ที่ละ โอเค เหลืออีกสี่หลังครับผม ห้าหลัง ขออนุญาตปลดเบ็ดก่อนครับเนาะ โอ้ นี่ เอาสามหลังเดี๋ยวเอาไปก่อนครับนี่ นี่ครับ สองหลังจะใส่ต่อไปครับผม ยัง นี่ครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาก็จะประมาณนี้ครับ ในยามค่ำแลงครับ วันนี้แล้วก็ยามแลงเนาะ เสียงเขียดร้องจ๊ดจ๊ดจ๊ด เขียดเสื่องกันครับ มันจะจับคู่เนาะ อันหนึ่ง ผมว่าจะเอาตรงนี้อีกหลังครับนี่ เอาที่ใหม่ครับ ยังครับ ยัง ผมเอาตรงนี้แล้วกัน ที่ต้นหลังเนาะ ที่หน้านี้หน่อยเพราะเขาหน้าอันนี้มันบู ไม่น่าพูดเลยนะครับนี่ ใครเป็นหน้านี้หน่อยเป็นว่าใส่ได้ครับผม เป็นแพ้ครับผม นี่ครับ ต่อไปครับผม นี่ครับ บูดบูดบูดเนี่ย บูดเป็นตะหวานครับ เกี่ยวผม ครับผม เด็ดครับผม เด็ดสระตีครับผม แล้วก็เสียบผม เสียบหลุด เสียบหลุด โอเคครับ หลังนี้เสร็จเรียบร้อยหลังหนึ่ง ขอเกี่ยวเหยื่อเลยนะครับเนาะ ต่อไปมันจะได้ไม่เสียนาฬิกา เอาไปเสียเวลาครับผม นี่ละ อย่างนี้ ยางจะ ว้าว โอ้ นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาตอนยามแมลงครับผม ก็จะประมาณนี้ผม นี่เสียงเขียดฮ้องปั๊บเนี่ย มันเขาเจ้าใส่มื้อคืนครับหม่องนี้เนาะ บ่เป็นหยังครับ ใส่แล้วก็ใส่อีกก็ได้คือเก่าละ หลังต่อไปผมขอเสียบเลยครับเนี่ย เสียบหลุด เสียบหลุด ตั้งแปดเก้าทีครับผมเนี่ย นี่ครับ หลังนี้ก็ใส่เรียบร้อยครับ เหลืออีกสามหลังเนาะ ผมขอเอามุมนี้แล้วกันนะ หลังที่สามเนาะ มุมนี้น่าจะโดนมั้งเนาะ ขอเป็นมุมนี้แล้วกันนะครับ หลังที่สามเนาะ เหลือสอง เหลือสามหลังสุดท้าย ดู เหลือสี่เสียบตัว นี่ นี่ ปลดแอก โอ้ เริ่มเฒ่าเริ่มแก่มาแล้ว เหลียวบ่เห็นหุงแล้วครับพวกนี้ สายตาก็เริ่มฝ้าฟางครับน้องพวกนี้ บ่คือดอกนี่เขาว่า นี่ครับ ได้หลังนึงละ นี่ครับเนาะ นี่เป็นเด้อ นี่ครับ เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิม โอ้ โอชาครับ รสนี้น่ากินครับ ตัวนี้น่ากิน มันเนี่ย เป็นตาหวานร่อนกรอบครับเนี่ย เว้ย มันได้ดิ้นดาวๆ ครับผม ชูแวบนี่ครับนะ เบอร์ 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 เป็นตาสีแสบ โอ้ เป็นตาแสบครับ เดี๋ยวเราจะเสียบไปตรงนี้กันเนาะ วางแมป เมื่อคืนฝันดีน่าจูบ ฝัน ใช่ โอ้ บ่แม่นครับ ลองกับบ่ถืก โอ้ อย่าตะบุญอย่างเดียว เสียบกับบ่เข้าครับเนี่ย เมื่อคืนตื่นมาปวดฉี่ โอ้ บ่แม่น <laughs> เสียดายจังครับผม <coughs> ตี 5 ก็คิดทบทวน แม่นบ่เขาร้องจังซี่บ่นะ <laughs> ร้องไม่ถูกไม่ว่านะครับนะ ผมหัดร้องเพลงครับผม <coughs> คิดทบทวนเรื่องฝันทั้งคืน ผู้ชายอะไรหน้าจก โอ้ เนี่ยคือบ่ได้ปะ ผมว่าผมจะเอาทิ้งแล้วแหละ หลังนี้ครับ มันยุ่งแฮงครับ ยุ่งคือยุงเซิงกันครับเนี่ย พวกเนี้ย ตกใจตื่นมาโดนฉี่ โอ้ แม่นปวดฉี่ เสียดายจัง ผมขออนุญาตดึงนะครับ ดึงขาแล้วผม เบอร์เบ็ดผมซื้อมาหลายครับ ยังมีกี่กล่องหนึ่งครับ ซื้อมาตุนไว้เยอะครับผม หลังสุดท้ายจะไม่ยอมท้ายสุดครับผมนี่แหละ โอ้ ตัวนี้ครับ นู้ ตัวนี้ตัวยาวเนี่ย สูงยาวเข่าดีครับ ถ้าเป็นผู้สาวสมัยเพิ่นอยากกิน เพิ่นยังอยาก เพิ่นอยากกินเบิดโตครับเนี่ย อื้อหือ เกี่ยวครับ บู๊ยนะ น้ำแตก น้ำแตกลงเลย ดีตา ดีตาตรงนี้ นี่แหละครับ ยามอยากคือเพิ่นอยากกินเบิดโตอีหลีเลยครับ อีหลี บ่เจ้าเชื่อบ่ <laughs> โอเค รอแป๊บ รอแป๊บผม จบบริบูรณ์